ชุมชนหนึ่งศตวรรษตั้งอยู่ที่ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ชุมชนนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ย่านรังสิตที่อยู่มานานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ยาวนานนับร้อยกว่าปี และมีความเจริญมากๆในยุคสมัยก่อน ชุมชนนี้เป็นที่ตั้งรกรากของชาวกุฎีจีนกลุ่มแรกๆ ที่เข้ามาทำการค้าขายในคลองรังสิต และได้ช่วยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ขุดคลองรังสิตขึ้น จนชาวกุฎีจีนกลุ่มนี้ได้รับอนุญาตให้สร้างชุมชนและทำการค้าขายในคลองรังสิต ตั้งแต่คลองหนึ่งจนไปถึงคลอง14 ทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ซึ่งในปัจจุบันด้วยกาลเวลาที่ผันผ่าน บ้านเมืองก็มีการเปลี่ยนแปลงไป มีการรื้อถอนเพื่อสร้างตึกใหม่ๆขึ้น จนทำให้ชุมชนริมคลองเริ่มค่อยๆจางหายไป
เมื่อสมัยก่อนนี้มันเป็นคันคลองเฉยๆไง มันก็เป็นที่ว่างเปล่าอ่ะ แล้วทีนี้พ่อเขามาจากเมืองจีนอ่ะเขาก็มาตั้งรกรากเอา เมื่อก่อนนี้บ้านเยอะกว่านี้นะ เมื่อก่อนนี้บ้านมี3แถวนะ แล้วทีนี้ แถวหลังมาโดนไล่ เรียกว่าหมู่บ้านเขาซื้อไป เขาก็ไล่ แถวหน้าเขาคือว่าขอทำถนน ก็เลยเหลืออยู่แถวเดียวเนี่ย
มาจากบางแจอายุ12ที่นี่78 ปีไม่ได้ไปไหนอยู่นี่ ลุงกองก็มาอยู่ช่วงรัชกาลที่5มาขุดคลองรังสิตละ มาแล้วยังมาช่วยไปขุดคลองรังสิตก็ไม่ใช่คนขุดนะพอ ปู่ย่าตายายไปช่วย
ทันพี่มาทันก็คือยังมีชุมชน70หลังคาเรือนคือมีข้างหลัง ยังไม่มีหมู่บ้านจัดสรร ยังเป็นทุ่งเขาจะมีทุ่งข้าว แล้วก็จะมีชุมชนข้างหลังและก็ข้างหน้าแล้วก็จะมี ริมน้ำก็ยังมีสะพานที่คล้ายๆว่าต่อยื่นจากอย่างซอยข้างบ้านเนี่ยเขาก็จะต่อเพราะมันจะเป็นภาพเก่าสมัยที่เขาค้าข้าว เขาจะมีข้าวมีตลิ่งอะไรของเขาเนี่ยคือพี่ยังมาทันบรรยากาศยังเป็นสะพานไม้อยู่ศาลเจ้าก็จะเป็นศาลเจ้าเขาเรียกศาลทีกงนะที่อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย ศาลเจ้าก็จะอยู่ ข้ามสะพานไม้ไป
ด้วยสภาพแวดล้อมที่อยู่ติดคลอง และในสมัยก่อนมีการค้าขายโดยเรือเป็นหลัก ทำให้ชุมชนหนึ่งศตวรรษเป็นชุมชนแห่งการค้าขายข้าวเปลือก
ส่วนมากจะค้าข้าว ซื้อข้าวมาแล้วก็มาขายก็เปลือกอ่ะ ซื้อข้าวแล้วก็เก็บใส่บัวไปขายอย่างนี้
ไปก่อนนี้ก็ทีนี้อาชีพค้าข้าวเปลือก ร้านค้าไม่อยู่สองร้านไอ้สมัยก่อนดีกว่าเวลานี้ เอาของมันถูก แต่ในความเจริญเข้ามามันก็ดีอยู่แต่การเป็นการอยู่ไม่ไหวแพ้ก่อน แพ้สมัยก่อน
เท่าที่เขาเล่ามาก็จะเห็นสภาพว่าเขาค้าข้าวจะมีเช็คโล่งที่จะเรียกเช็คโล่งเนาะข้างๆเนี้ยเช็คโล่งแต่ว่ามันไม่มีสภาพความเป็นเช็คโล่งแล้ว มันเหมือนเป็นแบบผุพังไปแล้ว
ใครมีอะไรก็ขายไปแล้วพวกที่ว่าไปทำงานเรียกว่า ข้างนอกเขาก็ไป ต่างคนต่างอยู่อ่ะ ปัจจุบันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งมันสบายไง เพราะว่ามันอยู่ติดถนนแล้วก็ ทางการเขาก็ไม่มาเร่งไล่อะไรแบบนี้
ปัจจุบันเนี้ยพี่ว่ามันก็โอเคแล้วนะความคิดมันไม่อยากย้ายหรอกมันก็อยู่ที่นี่มันก็ดีแล้วมีความสุขดีแล้วก็เชื่อว่ามันไม่มีใครเก็บรักษาแบบนี้ไว้ เก็บได้ก็เก็บ เท่าที่เก็บได้ที่ถือว่ามันเป็น มรดกทางวัฒนธรรม
ไม่อยากไปไหนก็อยากอยู่ที่นี่ก็ตายที่นี่ก็อยากจะให้พวกนู้นๆช่วยพัฒนาที่นี่
กลิ่นอายความดั้งเดิมที่ยังไม่หายไปไหน แต่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย หลงเหลือเพียงร่องรอยบางอย่างที่พาให้หวนคิดถึง อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านชุมชนนี้ก็ดำรงชีวิตกันต่อไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขและความอบอุ่น แม้จะเหลือไม่ถึง 20 ครัวเรือนก็ตาม และนี่คือชุมชนหนึ่งศตวรรษคลองสาม